สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกๆ ท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ชุดเจาะ4ตัว 3 ตัว 2 ตัวนะคะ ตรงโต๊ดด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า2ตัวก็บนล่างนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะของวันที่ 27 แล้วก็ผลสรุปนะคะของวันที่ 25 นะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ดึกแล้วนะคะก็เป็นเบอร์เนาะพี่น้องจ๋าสำหรับวันที่ 25 นะคะ แอดให้เข้าหรือหลุดนะคะ ก็ไปชมพร้อมๆกันนะคะสำหรับสูตร ชุดเลขในตารางนะคะ วันที่ 25 นะคะที่ผ่านมานะคะ ก่อนที่จะไปรับชมของวันที่ 27 เนาะ มาดูกันนะคะ 769 นะคะ ชุด 6 ตัว 617 694 นะคะ 769 พี่น้องจ๋าดู769 นะคะ เสียดายมากๆนะคะพี่น้องจ๋า ก็สำหรับ4ตัวนะคะ9075นะคะก็ไม่มีนะคะหลุดไปนะคะสำหรับชุด 4ตัวนะคะ ชุด3ตัวก็หลุดนะคะเฉียดไปเนาะ เฉียดไปนะคะชุด3ตัวนะคะเลขในตารางนะคะ6มีนะคะ1มีนะคะ7มีนะคะ6มา2ตัวนะคะพี่น้อง ผลที่ออกนะคะแล้วก็9นะคะ ไม่มีแต่4ตัวเดียวนะคะสำหรับเลขในตารางของแอดเนาะ ยกเว้น4ตัวเดียวนะคะ มาดูเลขวิ่งรูดกันนะคะ อันนี้คือ3ตัวนะคะ3ตัวบนนะคะ2ตัวบนออก94นะคะ2ตัวล่างนะคะบางเว็บก็74นะคะบางเว็บก็61นะคะทางสปป.ลาวนะคะเอา61เป็นล่างนะคะ แอดก็ต้องสรุปหมดนะคะเพราะว่าบางที่บางพื้นที่ก็เล่นไม่เหมือนกันนะคะ เลขวิ่งรูดนะคะ ถ้าท่านใดเลือก6ไปนะคะวิ่งรูดนะคะก็จะได้7667นะคะ ล่างนะคะแล้วก็บางเว็บก็จะได้เหมือนกัน61นะคะพี่น้องจ๋า ในตารางก็มา67นะคะ61ก็มานะคะ ยกเว้น4ตัวเดียวนะคะที่ไม่มานะคะ ถ้าใครเอา9ไปนะคะ ไปวิ่งไปรูดนะคะ ก็จะได้94นะคะ ก็จะได้ชุดนี้นะคะ6ก็จะได้ชุดนี้นะคะ แล้วก็ชุดนี้นะคะ ส่วน7นะคะ ถ้าใครเอา7ไปวิ่งไปรูดนะคะ ก็จะได้ชุดนี้เช่นกันเนาะ ก็เลขวิ่งรูดวันนี้นะคะ มาทั้ง3ตัวนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ไปดู2ตัวนะคะ2ตัวแอดให้ตัวไหนบ้างนะคะ69มาอยู่ข้างหน้านะคะ พี่น้อง มั่นใจมากคือ67นะคะ มั่นใจมากๆคือ67นะคะ ก็เข้าไปบนนะคะ เข้าชุดนี้เนาะ ก็ยินดีกับพี่น้องด้วยนะคะ ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ ไปต่อนะคะ ไปต่อนะคะ ของวันที่20วันพุธวันที่27นะคะ เดือนตุลาคมนะคะ 2564 นะคะ กับแอดเพียรนะคะ พารวยนะคะ ลาวพัฒนานะคะ มีแมงมาด้วย ตัวเบ้งเลยพี่น้องจ๋า นั่น ไปละ ไฟสองดวงนะคะ ตรงนี้แมงก็เลยมาตอมเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยนะคะ ชุดนะคะ 4ตัวนะคะ 3ตัว 2ตัวนะคะ 4ตัว 3ตัวนะคะ ตรงโต๊ดนะคะ 2ตัวก็บนล่างนะคะ อันนี้ตารางพารวยนะคะ ถ้าพี่น้องไม่ชอบตัวที่แอดเจาะนะคะ สามารถจับเองได้นะคะ พี่น้อง ตารางพารวยนะคะ เลขในตารางนี่ มาดีอยู่นะคะ เดี๋ยวแอดจะลง4ตัว3ตัวให้ก่อนนะคะ เลขในตารางวันนี้นะคะ วันที่27นะคะ เดือน10ปีตุลา เดือนตุลา64นะคะ แอดคิดว่า9น่าจะยังเนี่ยมาอีกเนาะ9 1 2 5 4 6 0 นะคะ ตารางก็เต้งนะคะ พี่น้องจ๋า ไม่เป็นไรดูที่ตัวเลขนะคะ เต้งคืออะไร เต้งภาษาใต้คือเอียงเอียงนะคะ ภาษากลางก็คือเอียงเอียงนะคะ ชุด 4 ตัวนะคะแอดจับมาได้นะคะ มี 2 นะคะ 9 1 5 นะคะ 4 1 9 2 นะคะ ชุด 4 ตัวนะคะแอดให้แค่ 2 ชุดเนาะ ถ้าพี่น้องท่านใดไม่ชอบตัวที่แอดจับนะคะ สามารถจับในตารางได้เนาะ 9 1 6 นะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ 1 9 2 4 1 5 6 1 2 4 9 5 0 9 2 นะคะสำหรับชุด 3 ตัวนะคะ ตรงโต๊ดนะคะ เลขวิ่งรูดนะคะ 9 1 2 นะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ สำหรับ อันนี้คือ ชุด 2 ตัวนะคะ บนล่างนะคะพี่น้อง อันนี้คือชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นนะคะก็จะมี 91 นะคะ 92 45 14 นะคะสำหรับชุดเด่นนะคะ ชุดถ้ายังไม่ชอบชุดเด่นนะคะแอดมีชุดกันอีกนะคะ ชุดกัน 11 นะคะ 60 15 16 นะคะสำหรับชุดกันนะคะ เลขทั้งหมดนะคะมาจากไหนมาจากตารางนะคะ พี่น้องจ๋ามาจากในตารางเนาะ เด่นนะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ 6 วิ่งรูดให้แค่ 3 ตัวเนาะ ตัวชอบนะคะ ชอบก็ชอบ 9 กับ 1 นะคะ สำหรับชุด 4 ตัวนะคะ แอดชอบชุดไหน ชอบชุด 4192 นะคะ 4192 ชุด 3 ตัวนะคะ 3 ตัวแอดชอบ 192 415 495 นะคะ สำหรับชุด 3 ตัวนะคะ ชุด 2 ตัวนะคะ ชุดเด่นแอดชอบ 92 กับ 45 นะคะ ชุดกันนะคะ กันเบิ้ลนะคะ 11 นะคะ แล้วก็ 15 นะคะ ถ้าชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ ถ้าไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ รอผลนะคะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ เฮงๆ รวยๆ นะคะ ลุ้นๆ ไปด้วยกันนะคะ คลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ